ในป่าแห่งนี้ก็มีดอกไม้สวยๆ มากๆเลยนะคะ สวยมาก ตัวนี้สวยมากเลย ดูสิ It's big, big. I don't know what they call this flower, but it's very nice, very nice flower. สวยมากเลยค่ะ ดูสิ ดอกไม้นะเนี่ย ดอกไม้จริง ๆ เลยนะ แล้วก็มีดอก yellow ออกมาข้างนอกอย่างนี้ด้วยนิดนึง Oh wow, it's amazing. สวยมากค่ะอืมเขาเรียกว่าดอกอะไรนะ ยังไม่รู้นะแต่ว่ามันสวยมาก นะคะอ่าวันนี้ขึ้นมาที่ป่าอีกแล้วค่ะ มาดูอันนี้นะคะค่ะที่เมืองไทยนี่มันจะมีอยู่ใต้ดิน แต่ที่เมืองนอกนี่แปลกมันอยู่หัวบงบงหัวนะบงหัวดอกไม้ นะ
It's got a weird taste, like a
Tastes like real acidic.
เนี่ย
almost kind of sulfury too.
ด้วย เฮ้ย
Yeah.
เนี่ย Not too sweet yet. อืมดูสวยมากเลยค่ะในป่านี้นะคะ สวยมากพาเพื่อนมา เพื่อนเข้ามาที่นี่ พาเพื่อนฝรั่งเข้ามาที่นี่
Yeah.
ก็งงว่ามาที่ไหน
Stuff like this can grow underneath.
เนี่ย
Wonderful.
Just amazing, beautiful here. ที่นี่สวยมากเลยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ที่นี่จะมีปู มีปูดำปูดำเยอะมาก สวยมากเลย สวยมากจริงๆ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆสิว่ามีอะไรที่นั่น ไปดูใกล้ๆสิว่ามีอะไรที่นั่น Oh wow, so beautiful. The whole tree is red flower, man. Wow, it's nice. อืมว้าว สวยมากเลย สวยจริงๆธรรมชาติที่นี่เนาะ Hana Maui ต้นไม้นี่สวยมากเอานะคะ วันนี้มาเก็บเฟิร์นนะคะ มาเก็บใบอันนี้ค่ะ อะไรนะผักกูดค่ะผักกูดไม่ผักกูดเยอะมากเลยค่ะที่นี่ มาเก็บผักกูดที่ฮาวายนะคะ อืมผักกูดที่ฮาวายค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลย สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ดูสิอ่ะเก็บเก็บเห็นไหมที่นี่ก็เยอะมาก เยอะมากเลยค่ะ เยอะมากเลย ต้องเก็บนี่เลยนิดนึง ดึกแล้วนะอืม อืมเนี่ย
You see what you're gonna do.
เนี่ย the papaya there is a fern โอ้โหเยอะมากเลยค่ะนี่เยอะเต็มไปหมดเลยนะคะ ดูสิโอ้ข้างล่างนี้ก็สวยเห็นไหมล่ะ เห็นไหมคะนี่สวยเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะเยอะมากเลย สวยสวยสวย อืม เห็นค่ะสวยมาก เต็มไปหมดเลยนะคะนี่เต็มด้วยผักกูไปหมดเลยค่ะเต็มหมดเลยนะคะดู